ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงกบแบบง่ายที่ผู้ใดก็เฮ็ดได้นะครับแต่ว่าเทคนิคนี่ดีแฮงแล้วก็การเอามาเลี้ยงเป็นต้นแบบแนวนี้บ่าวศักดิ์ศรีถือว่าเป็นต้นแบบนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นไร่นานะครับการผลิตข้าวมันก็ซ้ำพี่น้องฮู้ล่ะครับมันก็ได้บ่หลายพอเปลี่ยนมาเป็นกบครับตอบโจทย์ได้ได้หลายอย่างนะครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งไอเดียนี้ประกอบการตัดสินใจการเฮ็ดแบบผสมผสานนะครับ ก่อนอื่นเฮามาพบกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อน ครับสวัสดีครับอ้าย
ครับสวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมชีวินพระจันทร์ครับ บ้านแขมใต้
ครับบอก ครับพิกัดเฮาอยู่บ้านแก้มใต้
แม่นครับตำบลบ้านแขม
นะครับพี่น้องครับอยู่หม่องเก่านะครับของสวนลุงชีวินนั่นแหละครับเพิ่นเฮ็ดเกษตรกรรมมานี่หลายอย่างบักโม่
แม่น
บักแตงโอ้หลายอย่างเนาะอ้ายเนาะ
ก็ช่วงเกี่ยวข้าวที่ผ่านมาก็เป็นลงมือแถวนี้
อืม หน้าแล้งเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดพืชน้ำน้อย
ว่าสิลงอีกพอดีแม่บ้านก็ว่าอ่ะเฮ็ดนาซะก่อนแล้ววะ
โอ้โห
แล้วย่านเขาบ่พอกินแล้ววะ
เฮ็ด ย่านข้าวบ่พอกิน
เออ
เอาแล้วเป็นจังไดจังไดมาเลี้ยงกบอยู่กลางแจ้งแนวนี้
กบ มันเป็น สัตว์ที่มักแดด
แม่นบ่ครับ
แม่น เป็นสัตว์ที่มักแดด
โอ้ก็เลยเอามาใส่แบบกลางแจ้งเลยนี่บ่มีฮ่มมีหยังมีฮ่มแต่ยามมื้อเช้า
แม่น
อ๋อ
ตัวนี้เขาก็พางบางๆ
ครับ
อืม
สามารถใช้อันนี้พางได้เลยบ่ครับอ้ายอันผ้าแยงเขียวนี่บ่
แม่น แม่น
โอ้
อ่ะเห็นบ่เห็นบ่เสื้อหายนั่นโอ
พาง โอ้บักใหญ่ๆนั่นโอ้ขูดูอยู่นั่นเนาะ
้ โถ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 
อืมพางพางพางสลับกันไปพางสลับกันมา
แม่น
ให้เพิ่นถูกแดดแน่ให้เพิ่นอยู่ในฮ่มนำ
แม่น
อืม
ห่มจะบ่เท่าไหร่ดอกกบนี่ แต่ละชั้นแต่ละชั้นการ ใหญ่นี่
ครับ
มันสิต้องการแดดบ่คือกันนี่จะเห็นสีขาวๆนั่นบ่ล่ะ
อ่าๆครับตัวขาวๆนั่น
ตัวขาวๆนี่เขาเพิ่งที่จะ หางสุด อืม
อืมที่อยู่นำหมู่หมู่เขาดำเบิด
มัน ตัวนี้สิต้องการแดดแห้ง
โอ้
อืมสิบ่ค่อยเข้าห่มหรอกเพิ่นนี่
อืมโอ้เขาห่มมันสิเป็นอุปุอิปิพุ่นเนาะพุ่นมันใหญ่ๆพุ่น
แม่น พวกที่เป็นสีดำ
ครับ
นี่พวกที่เป็นสีดำนี่สิเริ่มเข้าห่ม
โอ
นี่
้
แต่ว่าตัวสีขาวๆนี่เอ่อหนังเพิ่นนี่ยังบ่แข็งแรง
อืม
ต้องอยู่แดดเพื่อให้หนังแข็งแรง
โอ้ ครับ เพิ่นต้องอยู่แดดแล้ว
แม่น
เป็นจั่งใดอุปสรรคปัญหาเรื่องถ้าเรามาเลี้ยงกลางแจ้งเนี่ยมีปัญหาเรื่องนกบ่
โซนนี้เนาะ
ครับ
ก็ถือว่านกหลาย
ครับ
แต่ว่าหากบ่มีนกที่มีอันตรายกับ กับพวกเขานะ
โอ้
บ่มีอันตรายแต่ว่านกหลายอยู่แต่ว่า
ครับ นกหลายอยู่หั้นบ่มีนกที่เป็นอันตราย
แม่น
ถ้าในปงในป่าเด้บัดนี้แบบว่ามีฮ่มมีเงาหลายๆนั่น
นกกด
โอ้
นกกระปูดนะ
ตัวนั้นก็สิมีนกอีกแบบหนึ่งเข้ามา
แม่น แล้ว
อันตรายบ่ครับนกตัวนี้
แล้วก็นกหากินกลางคืน
ครับ
กวกกากนั่น
โอ้
ตอนนั้นเก่งคือกัน
โอ้ ที่
สามารถที่เอาไปในพริบตาเลยพวกนี้
โอ้ จับจับไปเลยลงคราวเดียวเฮาเนี่ยเบิ่งบ่ทันดอก
แม่น
โอ้
เก่งแฮงเพราะว่ามันสิอาศัยคล้ายๆว่าอาศัยปีก
ครับ
ปีกเป็นเงาบังพวกนี้
ครับ
ร่อนไปจังซี่
โอ้
พวกนี้ก็สิว่าแต่ห่มแต่เงาว่าแต่หยังขึ้นมาก็
เออเขา ออกไปหาเพิ่น
ขึ้นแพ ขึ้นแพมาเบิ่ง
โอ้ โอ้ เป็นจั่งซั้นตัวนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
เป็นสัตว์นักล่า
สิขึ้นแพมาเบิ่งตาเป็นน้ำเหลือมนี่ละเขาก็ยุ้มเอา
อืม เขาก็ยุงออกไปเลย
แม่น
อืม ตัวนั้นก็เป็นอุปสรรค
นี่ละ แพนี่
ครับ
ที่จริงเขาก็ขายแบบแบบฟองน้ำคือเกิบนี่เนาะ
แม่นๆครับ
อืมแต่เฮาทุนน้อยหรือผู้มีแต่ค่ากบ
ครับ
เขาก็เอาม้วนนี่ละมาเฮ็ดนี่ไม้ไผ่
ง่ายๆก็คือเอาบ่ได้ตอกตะปูพอเม็ดตัวนี่ครับ
นี่ นี่ นี่ขวดน้ำนี่ขวดน้ำพลลิตรนี่ขวดน้ำอิหยังก็แล้วแต่ละ
โอ้ เฮ็ดให้มันฟู
แม่นสี่อันหาอันมามัดใส่แล้วก็ลอยอยู่คือจังซี่ติล่ะ
อืม ครับ
บัดนี้เขาก็สิขึ้นมากินอาหารได้ดีกว่าเขาลอยอยู่จังซี่
อ๋อ นั่นถ้าปล่อยเขาลอยอยู่แบบนั้น องลงเองเลงแนวนั้นบ่ค่อยเวิร์กเมื่อย
เมื่อย เมื่อย
โอ้ ก็เพิ่งรู้คือกันเดะนี่ครับพี่น้องครับเป็นความรู้ใหม่เลยครับ
นี่คือ เออเมื่อย แล้วก็เผลอๆก็แล้วตัวก็มาเป็นรอยอยู่แถวๆนี่ล่ะ
ว้าย อีหลีบ่อ้าย
แม่นอีหลีเรื่องจ้ริงเบิดแห้งตะคริวกิน
โอ โอ้เบิดแรงตะคริวกินลอยน้ำหลาย
แม่น
โอ้ นี่ถ้าเฮ็ดแนวนี้ให้เพิ่นนี่ ต้นทุนก็บ่หลายปานใดตั่วนี่ เพราะไม้ไผ่นี่เอาขึ้นมาไว้ซื่อ
โอ้ย ไผโอ้ยไม้ไผ่ท่อนเดียวพาได้สามแพพุ่น
ครับ ผ่าได้สามแผลโอ้ผ่าเอาเนาะอ้ายเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น แม่น
แต่ก็ใส่ผ้าแยงให้เพิ่นเป็นหยังจึงต้องใส่ผ้าแยงเทิงแพนำครับอ้าย
ผาแยงนี่มันก็เป็นตัวซอยได้หลายอย่างเลยนี่เขาสามารถอยู่ได้ทุกจุดนี่ของแพนี่
โอ
นี่เขาสามารถอยู่ได้ทุกจุดเลย
้ ครับ
สิอยู่จุดไหนก็ได้
อืม
แต่ถ้ามีตั้งแต่ไม้ไผ่นี่
แนวง่อย
ขึ้นไปก็ง่อยเซ่ง่อยเซ่เลย
โอ้
ตก
ครับ
อืม
โอ้ ตั้งแต่เป็นประสบการณ์ที่เลี้ยงกบมาได้หลายปีของอ้ายเพิ่นนะครับ มันก็ช่วยได้ตรงแนวนี้ตั่วนี่
นี่แหละ
เพราะหลายๆคนผมก็เห็นแค่ว่าเอาง่อยไม้ง่อยไม้เดียว
แม่น
โอ้ เพิ่นก็สิตกสิหยังเพิ่นไป
ตก เวลาบ้านอาหารอาหารก็สิลอยอยู่สิเวลาไอ้เต้นลงไปสวบกิน
ครับ
อาหารก็สิลอยหนี
โอ้
นี่แต่ว่านี่อาหารที่อยู่ในขอบของเขานี่เห็นบ่ตัวมันบ่ไกลคนมันก็กินจนเบิดอ่ะนะ
อืม ครับ ครับ โอ้ ตัวใกล้ๆคนนี่ก็ยังย้านคน เรายืนอยู่นี่ซื่อเนาะ
อืม แม่น
ตัวนี้ขายจักบาทครับ ฝั่งทางนี้
ฟังทั้งนี้นี่เกรดอยู่ทั้งแพนี่คือตัวละบาท
ใส่ โอ้ ใส่ส่ำนิ้วชี้นิ้วหยังนี่ตัวละบาทเท่านั้น
แม่น แม่น
โอ้ ราคาพอฟังตัวนี้ครับ
ใส่นี่ตัวละบาท
โอ้ เบิ่งแข็งแรงดีเดะครับ อยู่ฟาร์มนี่มัน น้ำก็สะอาดแล้วก็
มันเป็นกบ
กบเบิ่ง
กบค่อนข้างที่จะแนวไหนอาบแดดได้ดีที่มันแนวไหนก็บ่ฮู้
โอ้
หนังมันสิหนานะนี่
ครับ
นี่หนังหนาหนังมึน
ครับ รุ่นนี้เข้าท่าเนาะอ้ายเนาะ
แนวเมืองคือกบหน้า
ครับ มันมีหลายรุ่นบ่แต่ละแต่ละบ่อแต่ละบ่อของเราหรือเราบ่อหนึ่งก็รุ่นหนึ่งบ่อหนึ่งก็รุ่นหนึ่งจั่งซี้บ่ครับอ้าย
เนื่องจากแม่พันธุ์เฮาบ่หลาย
ครับ
เพราะว่าปีนี้ หาแม่พันธุ์บ่ได้
อืม ก็เลยได้แม่พันธุ์บ่หลาย นี่มีกบจักรุ่นครับปีนี้ประมาณว่าฮอดช่วง
อยู่นี่มันก็หนึ่งสองสามสี่รุ่น
สี่รุ่นเท่านั้นปีนี้
แม่น
สิมีอีกอยู่บ่ครับมี
เพิ่ง มีแหละเนาะ
โอ้ไปเรื่อยๆอยู่
แม่น
รุ่นที่เฮาเห็นนี่ตัวซ้ำนิ้วชี้นี่อ้ายให้หัวอาหารซ้ำใดขอเบิ่งหัวอาหารหน่อยครับ โอ้เม็ดซ้ำอาหารปลาน้อยๆ
หัวอาหารเหล็กหัวอาหารเหล็ก
เขาเอิ้นหัวอาหารเล็กแม่นบ่ครับ
แม่นหัวอาหารเหล็ก
มันเป็นหัวอาหารเฉพาะของกบบ่อ้ายหรือเป็นของปลา
กบ แม่น แต่ก่อนเคยใส่อาหารปลา
ครับ
กบมันสิเป็นตาขาว
โอ้
ตาขาวแล้วก็สิอยากออกอยากเป็นทรงเสียเส้นนะ
อืม
เป็นทรงเสียเส้น
เป็นจั่งใดโปรตีนเพิ่นบ่ถึงบ่หรือจั่งใดหรือ
กะ นี่เขาเฮ็ดมาเฉพาะของมันเนาะ
ครับ
พวกเขาเฮ็ดมาเฉพาะของมัน
โอ
มัน้ก็ บ่ทันเห็นมันเป็นโรคนะนี่
ครับ
บ่ทันเห็น
มันเป็นกบ กบก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอาจสิบ่คือปลาตรงนี้ล่ะเนาะปลาอยู่แต่ในน้ำ
แม่น เพราะว่าปีหนึ่งหนึ่งเคยเลี้ยงหัวอาหารปลาดุก
โอ้ ครับ
มันเป็นตาขาวแล้วมันก็ซัก
โอ้
อืมเป็นสแกเวียน
ครับเพิ่นเอิ้นว่าจั่งซั้นบ่ โอ้เป็นสแกเวียนว่าซั่นนี่ตัวใหญ่นี่ต้องเอาออกอยู่บ่ครับนี่นี่
ซักหลาย แม่น เมื่อต้องเอาออกนั่น
โอ้โดดลงไปแล้วคูรูว่าหั่นนี่เด้นี่รุ่นนี่เด้
แม่นเอาออกเบิด
เอาออกคือกัน
แม่น
แต่ว่านี่ม้วนนี่รุ่นตัวละบาทเบิดนี่
แม่น
อุ้ยตัวละบาทงามครับพี่น้องครับ อุ้ยกบตัวละบาทงามอีหลีเด้นี่ครับโอ้น้ำนี่ผมมักน้ำใสแฮง ต้มได้แล้วบ่อ้าย
นี่คือบ่อพะยาง อันนี้ต้มได้
บ่ กบ <laughs> พอต้มแล้วบ่
ห้อยตัวพุ่นก็สิเริ่มเริ่ม
แม่นบ่
ขาใสนะ
ครับเป็นบ่อพะยางนี่เฮ็ดเลิกบ่ครับนี่ขอสอบถาม
บ่อพะยางอยู่ นี่นี่
ครับ
คือ ประมาณสาวกว่าหรือสามสิบนี่ฮอดขอบ
โอ้ก็บ่เลิก
บ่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 
กับ ฟุตหนึ่ง
แม่น
แล้วก็ขอบนี่กว้างประมาณฟุตหนึ่งคือกันพอได้เพิ่นง่อย ฟุตก็สี่สิบเซนห้าสิบเซน
สุดพยางพอดี
สุดพยางพอดี
แม่น
พยางซื้อมาแนวใดครับ เป็น
เม็ดละห้าสิบ
เป็นพยางเมตรละห้าสิบ
แม่น
ก็สิหนาขึ้นมาอีกแม่นบ่
หนาขึ้นมาอีก
โอ้เฮาไปซื้ออะไรตามร้านทั่วไปบอกว่าเมตรละห้าสิบเลย
แม่น
โอ้
ต้องเป็นพยางดำมันจึงบ่กรอบเพราะว่าสีดำกับแดดนี่
ครับ
มันสิอยู่กัน ถ้าสีขาวสิกรอบไป
อืม ครับ
เห็นบ่บ่ที่เฮาเลี้ยงอยู่หน้านั้นมันกรอบ
โอ้
กรอบไป
ต้องเอาเป็นสีดำเนาะ
แม่นสีดำกับแสงนี่มันสิได้กันเลย
อืมอีดีเด้อครับพี่น้อง
มันสิบ่มีปัญหา
นี่ผ้าพื้นหนึ่งพอดีเนาะ ครับ
ผ่าตัวไหนตัวนี้
โตบ่ผ้าไอ้ผ้าผ้าดำๆนี่ผ้ายางดำนี่พื้นหนึ่งพอดี
ตัวคุ้ม เขาเฮ็ดเป็นเม็ดให้เฮา เฮาสั่งเอาเฮาสิเอาเม็ดจักเม็ดตัวนี้ตัวนี้หกเม็ดทั้งเบิดนี่
บ่นี่
เออความยาวหกเมตรของพยาง
อืม
มันก็สิเหลืออยู่ในโตนี่ก็ประมาณความยาวห้าเมตร
ครับ
ทั้งกว้างก็สิสามเมตรกว่าๆนี่ล่ะ
อืม
ปกติเขาเฮ็ดสามเมตรแต่ว่านี่เอาขอบมันไว้หน่อยเพื่อให้บริเวณข้างในมันกว้าง
โอ้ เน้นเน้นพื้นที่ใช้สอยของกบ
แม่น
โอ้ ไอ้เกโดขึ้นมานั่นคือเฮ็ดไว้ซื่อๆหรือระบายน้ำครับนั่น
ระบบน้ำ
แม่นบ่
แม่น
น้ำปล่อยเข้ามามันสิไหลโจกๆลงหั่นบ่หรือจั่งใด
ปล่อยออกตัวนั้น
โอ้เป็นน้ำปล่อยออก
แม่น
โอ้
ออกไปใส่ปลาเขาติ
โอ้เป็นจั่งใดครับไอ้ปุ๋ยของมันปุ๋ยของของขี้กบนี่กับข้าวมีประโยชน์นำกันบ่ มีความเขียวมียูเรียมีหยังบ่
ประโยชน์อย่างแห้งเลยนี่เจ้าเขาเบิ่งนี่นี่
บ่ โอ้
นี่
โอ้เขียวงามเนาะ
นี่แหละนี่
หญ้าเขียวงามคักป๊าดอยู่นี่นี่มันเจียวไปให้งัวได้ในอ้ายนี่
อืม นี่คือประโยชน์ของขี้กบ
อืม
แต่ว่าเราต้องระบายน้ำลงข้างนั้นเบิด
ครับ โอ้พูนให้ระบายไปทั้งไถนาพูนทั้งเบิดเลย
แม่น เอามาพี่ยูคาสิกิน
โอ้
บ่ให้ยูคากิน
ครับเอาของมีประโยชน์ลงไปให้ไร่ให้นาเฮาเบิดเลย
เอาลงไปพุ่นเบิด นี่ ทายบางหันคอกนึงก็สิฮอดประมาณหัน
ครับ
นั่นซ้ำๆลงไปน่ะ
อืมถ่ายเทื่อหนึ่งได้แค่นั้น
แม่น
โอ้มันก็ซ้ำลงไปประมาณเกือบครึ่งงานตัวนี้เนาะ
แม่น
นอกนั้นก็เป็นเหลืองๆเหลืองๆอยู่นะครับแสดงว่าขี้กบนี่ความแตกต่างกันมีหลาย
โอ้แตกต่างกันแฮง
อืม
นี่แหละเจ้าเบิ่งสิล่ะนี่
ครับ เบิ่งแต่ผักนางอ่างหญ้านี่นี่หลายเนาะ
แม่น
โอ้เอาน้ำขี้กบไปใส่ให้เป็นประโยชน์
แม่น
การถ่ายน้ำแต่ละเทื่อนี่เกิดประโยชน์ได้ใส่ไร่ใส่นานำพี่น้องโอ้ทูอินวันตัวนี้เพิ่นเอิ้นเนาะ เอาแล้วกบใส่นี่เป็นจังไดอ้ายในในราคาขาย ในราคาแบ่งปันให้กับอ้ายน้องเฮาเป็นกิโลอยู่บ่หรือขายเป็นโตใส่นี่ครับ
โอ้ย
งามๆนี่
แม่บ้านว่าใส่ใหญ่คือห้าบาท
อืม
ตัวนี้
ผู้ใหญ่เด้ครับอ้ายใหญ่พอปิ้งอยู่เด้บ่แม่นว่าใหญ่แบบ
อืม อืม
ส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ครับพี่น้อง
ใส่ใหญ่คือห้าบาทเราว่า
ส่ำโปรตีนนี่แหมครับพี่น้องครับพอปิ้งพอต้มเนาะถ้าผู้ใดเอาไปต้มก็ได้เลย
อืม แม่น แต่กบบ้านเฮาเก่าๆก็ขาใส
ครับ ขาใสแม่นครับ สิบโตอิ่มเลยนะอิ่มต้มแบบอิ่มๆแบบแซ่บๆเลยกินแซ่บๆเนาะ
แม่น นี่แหละ ไอ้ ท่านสจ ว่าปิ้งมาขายแนวว่าซั่น
โอ้ย <laughs> วิ่งมาไกลนะได้ให้หัวอาหารส่ำใดตัวส่ำโปรตีนนี่ครับอ้ายขอเบิ่งหัวอาหารเนี่ย
เออ ว้าย
นี่บ่หรือเบิดอ่ะ
บ่ได้จัก
เขาเอิ้นหัวอาหารจังไดครับซื้อซื้อเพิ่น
หัวอาหารกลาง
อ๋อไปไปซื้อบอกว่าหัวอาหารกลาง
แม่น
บ่ซ้ำนี่นั่นใส่ จริงๆแล้วหัวอาหารกลางเบิดพอเดือนละสอบอยู่บ่นี่สอบหนึ่งเบิดบ่
โอ้ยตั้งแต่เดือนเลี้ยงมานี่ก็ยังบ่ทันมาเป็นสอบนี่นี่
เบิดทุกบ่อนี่เบิดอาหารจักสอบครับตอนนี้ที่เลี้ยงมา เบิดนี่เลยนี่
โตต้นนี้ก็บ่ทันเบิด
บ่
แม่น
ตัวตัวน้อยนี่ก็ยังบ่ทันเบิดพอสอบ
แม่นต้นนี้ก็บ่ทันเบิด
อาหารกลางก็บ่ทันเบิด
แม่น
โอ้
กบนี่มันเริ่มเพาะเดือน ต้นต้นเดือนพฤษภา
ครับ
นี่ ตัวนี้ มันนี่ก็ไล่เลี่ยกันมา ไล่เลี่ยกันมา
อืม
คือกบว่าไงว่ากบอยู่ในเดือนพฤษภา
ครับ
กบม่วน
โอ้ก็ใหญ่ไวเนาะอ้ายเนาะถือถือว่าเป็นกบที่ใหญ่ไวแฮงแต่เขาว่ากบมันกินอาหารหลายนี่มันจริงอยู่บ่หรือมันกินอาหารหลายเป็นบางช่วงครับ
อ้าวนี่เดี๋ยวนี้นี่ คุนี่นี่
ครับ ถังน้อยๆนั่น
นี่ล่ะนี่
สำหรับบ่อนี่
แม่นสำหรับบ่อนี่เออกระเบื้องจำนวนกบ
โอ้นี่นี่นี่ถังถังนี่ ก็บ่ใหญ่เนาะครับเนาะ
เออกระเบื้องจำนวนกบที่เรา
เออาร์ขนาดได้ครับกบหลายแฮงแตกสวดๆอยู่กบมีทุกตารางนิ้วเลย ถือว่ากบอยู่นี่หลายแฮงเด้ เบิ่งให้อาหารนี่แตกสวดสวดสวดอยู่เนาะ
ครั้งละคุนี่
ครั้งละคู่แค่นั้น
แม่น
มื้อหนึงจักเทื่อบัดนี้สามหุ่นบ่
สอง
สอง
แม่น
เช้าแลง
เช้าแลง
โอ้
นี่สองคอกนี่สองคอกนี่หัวอาหารเล็กนี่สองคอกนี่
นี่คอกบักใหญ่นั่น
บ่เบิดนี่ แม่น นั่นกับตัวนั้นกับตัวนี้
แล้วก็กับคอกตัวพูน
แม่นโป้นี่บ่เบิดนี่แต่ละคาบ
ให้ ให้กระโปงหนึ่งบ่เบิด
แม่น
โอ้แสดงว่าเพิ่นก็กินบ่เปลืองปานใด
บ่
ถือถือว่าบ่เปลืองเนาะ
นี่
อืม โอ้
นี่ล่ะนี่โป้นี่สองคอกนี่บ่เบิด
ครับ เฮาเฮามาเลี้ยงอยู่แนวนี้กับเลี้ยงแบบอยู่ในอ่าหนองสานี่อ้าย แบบใดอ้ายคิดว่ามันดีกว่ากันแบบใส่ใส่ในหนองสาแล้วก็เป็นกระชังของไผของมันกับเลี้ยงแบบใส่ไหนาคือจังของอ้ายเลี้ยงในขณะนี้
เดี๋ยวนี้คือเฮา มันสิแยกเป็นคอกเป็นคอกแยกเป็นพื้นที่
ครับ ครับ
ในหนองสาเฮาแยกก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาใส่น้ำตัวเดียวกัน
โอ้
อืม
เป็นจังไดบัดนี้พอใส่น้ำตัวเดียวกันมีผลจังไดครับ
เวลาเกิดโรค เกิดนำกันเบิด
อ๋อ
เวลาเกิดโรคคือเกิดนำกันเบิด
ปากบาดกับบาดนำกันเบิดบ่
แม่นแม่น เบิดหนองนั่นล่ะ
ก็เลย โอ้นี่ก็เลยแยกเป็นหนองไผหนองมันมีขอบเขตชัดเจนนี่กั้น
อืม แม่น แม่น
กั้นคุณครับมันสิเป็นบ่อไผบ่อมัน
เพราะว่ามันสิใส่น้ำคนละตัว
อืม
แต่ตัวนี้ติดเชื้อตัวนั้นก็บ่ติดนะ
โอ้น้ำสิบ่หมุนไปหากัน
แม่น
มีแต่ลงไปหาหน้าพุ่นมีแต่งามกับหน้า
มีต้องไปหาหน้าแม่น้
โอ
ข้อเสียของตัวหนองสาก็คือมันเป็นใส่น้ำรวมกัน
ครับ
บัดนี้ปัญหาก็คือมันเกิดโรค มันก็ติดนำกัน
โอ้
นั่นคือปัญหามัน
นั่นคือปัญหาเลยปัญหาหลักเลย
เนี่ย ก็ข้อดีก็คือเฮาบ่ได้ถ่ายน้ำ
โอ้
อืมแต่ว่าตัวนี้เฮาต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำทุก ถ้าน้อยๆรุ่นนั้นก็ อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ถ้าใหญ่รุ่นนี้ก็สามมื้อ
สามมื้อ
นี่ที่สามมื้อเขียวรุ่นนี้ล่ะ
อืม
อืม
เนาะแต่ว่าเขียวแต่ว่าก็บ่ได้เหม็นบ่ได้อิหยังเดะล่ะเนาะ
แม่น แม่น บ่ได้ซีเรียส
เป็น เป็นน้ำที่ค่อนข้างที่สิ สะอาดแน่อยู่เดะครับเขียวแต่บ่แม่นเขียวขุ่นนั่นนะครับพี่น้องแล้วเพิ่นก็ปล่อยลงให้นา
เขียวที่มันมีอาหารหลาย
อืม
บ่ว่าสิเป็นขี้ของกบบ่ว่าสิเป็นเศษอาหารที่มันเหลือ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ค่อยเห็นอาหารค้างจักมื้อหรอก นี่
โอ้
นี่ละกบซุมนี่อาแม่พันธุ์เฮาแค่ สิบหกตัว
ครับ
นี่ ทั้งเบิด
ใส่แม่พันธุ์แค่สิบหกตัวเท่านั้น
แม่น แค่สิบหกตัวก็ไข่เทื่อละบ่น่าสิไข่เทื่อละบ่เกิน หกตัวหรือเจ็ดตัวนี่
ครับ โอ
ที่มัน้ไข่
ก็ก็ยังได้หลายปานนั้น
แม่น
อืม
แม่พันธุ์ตลาดนัด
แม่พันธุ์ตลาดนัดซื้อแม่พันธุ์จากตลาดนัดบ่ครับมา
แม่น แม่น
โอ้
แม่พันธุ์ตลาดนัดคือเฮาไปเห็นเขาขายเฮาซื้อมา
ครับ
เลี้ยงไว้
อืมก็ได้คือกัน
แม่น
โอ้ซื้อมาตั้งแต่มันตอนมันบ่ทันได้พอเป็นแม่พันธุ์แม่นบ่ครับอ้ายผมเข้าใจถูกบ่
นี่ครับ แม่นได้เป็นสาวกบสาว
กบสาวมาเลี้ยงไว้
แม่นเขามาขายโลละร้อย
ครับ
อืม
โอ้ปัตตานีพอฮอดช่วงมันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาก็เอามาผสมได้เลย
บัดนี้ นี่ครับบัดนี้ก็พ่อพันธุ์ส่วนใหญ่ก็สิเป็นไอ้พ่อพันธุ์ประโคนชัยเจ้า
อืม พ่อพันธุ์เอามาจากบ่คนใช่พุ่นเด้นี่เนาะ
แม่น
<laughs> บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง
<coughs> ขามสายเลือดบ่ขามไกลบ่
ข้าม ข้ามไกลครับอุบลถึงประโคนชัยนะครับ
เออ
โอ้พากันสุดยอดแล้วเนาะ
อ้าวสังเกตหน้าสิแหลมแฮง
แม่นบ่
นี่
โอ้
หน้าสิเหมือนกบหน้าเปียบๆเลย
เนาะคือคือ
เพราะว่า พ่อพันธุ์เขามันโตซ้ำกบหน้านี่เนาะ
โอ้
เขาเอามามันซ้ำกบหน้า
ครับ แต่รู้สึกว่าเพิ่นสิแข็งแรงแฮงได้อ้าย
แข็งแรงแฮง
แข็งแรงแฮง
แม่น
อืมหน้าแหลม
บ่มีความอ่อนแอให้เห็นเลยพวกนี้
ครับมันเป็นกบหน้าแล้วๆเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดดีๆพ่อพันธุ์ข้ามสายเลือด
แม่พันธุ์จนสิได้โล
แม่
พ่อพันธุ์ขึ้นไปกอดจน
กอดบ่หุ้ม
โอ้ย
คนละไส้
ว่ายตอดปอดอยู่ขึ้นว่าสิบ่ได้หรอก
ครับ
ไข่นี่หวก
โอ้
เพราะว่าพ่อพันธุ์ตัวน้อย
ครับ
แต่ว่ามันก็แข็งแรง
โอ้แต่ว่าพอออกมาล่ะบ่บ่เป็นโรคเป็นภัยเนาะ
แม่น บ่บ่บ่
โอ้แข็งแรงดีเป็นแต่พี่น้องเด็กได้ไปเลี้ยงครับมาเบิ่งเอาเด้อครับผู้ใดอยากได้ไปต้มนี่คือซ้ำนี่คือเหมาะกับการต้มขนาด
อืม อืม
สามารถเอาไปต้มได้เลยหรือว่าผู้ใดสิมาเลียนแบบ ลุงชีวินเราเฮ็ดนะครับเพราะว่าลุงชีวินนี่เราเฮ็ดการเกษตรค่อนข้างที่หลากหลาย
ง่าย
อืมหลากหลายแล้วก็ง่าย
อืม
ง่ายกับพี่กับน้องเอาไปเฮ็ดได้
ง่ายกับเบิดซุคน
ครับเขามาเล่นมาหยังก็สิได้เห็นการเลี้ยงตักตงตักแตนเห็นวิถีชีวิตอีกแบบนึงนะครับพืชหลังนงหลังนาก็เขามาดูแลกันเขามาเบิ่งกันนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เนาะ
ผู้ นี่แหละป่าหญ้าตัวนี้แหละถ้าน้ำบ่มานี่ย่านนี่เป็น พืชล้มลุกอีกอยู่น่ะ
จัดไปครับไปเดี๋ยวสิมาถ่ายทอดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เดี๋ยวสิเขามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่สำหรับกบนะครับเพราะว่ามันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็สิมีอ่าปัญหาที่พี่น้องอยากฮู้อีหยังก็ถามเขามาได้อครับเดี๋ยวผมสิสอบถามทางลุงชีวินให้นะครับเอาไปเป็นความรู้ร่วมกันครับพี่น้องครับ
แม่น ปัญหาของใจบ่มีทุนเฮ็ดบ่หรือมัน
ครับ
อยากบ่อยากใช้ทุนหลายบ่
ครับ
ถาม
ถามมาเดี๋ยว
ทาง ช่อง YouTube เพิ่นเข้ามา
เดี๋ยวบอกให้เนาะ
แม่น
ครับเนาะ
นี่ลงทุนแทบว่าลงทุนแทบว่าสิเป็นศูนย์
โอ้
นี่ พยางนี่ก็เม็ดละห้าสิบบ่รุ่นน้อยนี่ก็เอ่อสองร้อยห้าสิบ
ครับ
นี่ เดี๋ยวนี้ก็ไม้ละร้อยรอบนี้สองคอก
แต่ต้นทุนบ่หลายคือจังว่าเนาะครับเนาะ
แม่น
ต้นทุนบ่หลายคือจังเขาว่า
บ่หลายหัวอาหารนี่ก็ เม็ดเสร็จตัวนี้ก็สิบ่ทันเบิดพอสอบหรอก
ครับ
เพราะว่าหัวอาหารน้อยก็ให้เกียรติถุงหนึ่งก็บ่เบิดนี่
โอ้
สองของ
ครับ
บ่เบิด
โอ้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงแล้วมาแชร์ประสบการณ์กันมามานั่งมาคุยกันหรือผู้ใดอยากมาเลือกซื้ออยากมาเอาไปเฮ็ดประกอบอาหารหรือว่าเอาไปเลี้ยงนะครับอยู่นี่แข็งแรงแน่นอนครับมาเบิ่งซะก่อน
แม่น
ผมว่าอยู่นี่แล้วแข็งแรงปากมันบ่เป็นอีหยังแหม
โอ้ยเต้น
โตมันสมบูรณ์
เต้นหาวลองๆ
ครับปากก็บ่บาดบ่หยังเนาะครับถือว่าเป็นอีหยังที่ดีงามพู้นนะครับ
โอ้ยโอ้ย นี่ความความหาวของเพิ่นพุ่น
โอ้คักอีหลีเนาะครับเนาะ
อืมโอ้ย
ของแท้ของแท้
อืม
เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือสิสมมาพาควรแก่เวลานะครับขอบพระคุณลุงชีวินหลายที่ได้ให้คำแนะนำในมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหน้ามาขออีกนะครับความความรู้นี่
ครับผมครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม